นี่นะครับสวัสดีครับ FC นะครับสวัสดีนะครับก็
หลวงนันทานบุกการนอละแม่นเมืองนี้
ก็มาถ่ายด้านหลังนะครับ
มีแท้ตั้งแต่สิ่งด
ให้ดูกันนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ
ี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้
อานี่นะครับ
ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลอง แต่งก่อนโนเจ้าไหวผู้ขอกุศลโนละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ทานเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหวสมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นสิงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
บรรยากาศนะครับ วันนี้นะครับ ก็ นี่นะครับ FC นะครับเนาะ อา นี่นะครับ อ่า อ๋อ ก็จบไปนะครับเนาะ เพลงนี้นะครับ
พอแล้วบอก
ฮะ
เอาอีกถ้าเป็นหยัง
อีกอีก อา โอ้โฮ อา
ไม่เยอะแรงค่อยไม่เยอะ
โอ้โฮ นี่
ไม่อยากมันอยากลำธรรมดาธรรมดานี่แหละ
อา อ๋อ นี่นะครับ กำลังติดลมอยู่เนาะ อ๋อ ติดลมอยู่
ใช่
อา
ยังไม่พอ
อ๋อ ฮ ติดลมอยู่เนาะ อา เดี๋ยวน่าจะรำเดี่ยวดูเนาะ อา ติดลมอยู่
ไม่เดียวแล้ว
น้อยเดียวเนาะ โอ้โฮ
ยายบ่เดียวแล้ว
โอ้โฮ นี่นะครับ FC ก็จบไปนะครับเนาะ โอ้โฮ
เอาแม่เอากระดกกระโดดเจ้าก็ได้
อา โอ้โฮ
ก็อยู่ใกล้กันนะเบิ่งเอาเฮา
ไอ้เจ้าคุณ เจ้าคุณเขาเป็นอะไร
ไม่รู้
เออ รำไปร้องไปเนี่ยโอ้โฮ
เออ
มันซึ้งนะเนี่ยซึ้งหรือยังไง
อะไรเหรอ
เออ
มึงหำบ่เจ้าคนให้บ่
ไม่รู้เลย เออ
เป็นอะไรเจ้าคุณ
ไม่รู้เนี่ย เหมือนฝืน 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 เหมือนฝืน
ไม่มันลำมันเหนื่อยมั้ง
ฮะ มันเหนื่อยเหรอ หลายรอบอะสิ
เจ้าคุณมันเหนื่อยเหรอ
มันเหนื่อย
เป็นอะไร แรงดีค่อย
เออ อ๋อ นี่นะครับ โอ้โฮ
รำกันได้สวยงามมาก ๆ
โอ้โฮ นี่นะครับเนาะ บรรยากาศนะครับ นี่นะครับนะ FC เนาะ อา ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อา
เป็นนายลำนะครับ
โอ้โฮ
พามัวพาไป
โอ้โฮ อา อื้อฮือ
ขอให้ท่านจงเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งหน้าที่การงานและการเงินยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ
โอ้โฮนะครับ
ขอให้ท่านได้อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ อยู่ดูความเจริญรุ่งเรืองของบ้านกกอกภายภาคหน้านะคะ
นี่นะครับ
ให้สมกับที่ท่านทนุบำรุงนะคะ ช่วยเหลือพวกเรานะคะ พวกเราจะรักและสามัคคีกัน แล้วก็ช่วยกันพัฒนานะคะ
อืม
ค่ะ
ก็คือสามัคคีคือพลัง
ค่ะ
อ่าทำทำให้ท่านสบายใจนะคะ
อืม
ค่ะ
สิ่งไหนเป็นความดี สิ่งไหนเป็นอ่าคล้ายๆแหละคือมีอะไรให้เราช่วย เราก็
ค่ะ
ทำความดีไปเนาะช่วยสังคมเป็นจิตอาสาเนาะให้
ค่ะ
ค่ะ
สมกับที่ท่านเมตตาพวกเราเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ทุกช่องเลยนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีของทุกช่อง
อืม
ค่ะวันนี้
เลยนะคะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีเค้กด้วย
อ่ามีมีเค้กมี
อืม
ค่ะ
เค้กมีอะไรก็คืออวยพรให้ท่านนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ขอให้ท่านอ่าอยู่กับพวกเรานานๆนะคะ สุขภาพดีนะคะ ถ้าท่านรวยแล้วก็ให้ท่านรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไป
เอ่อรู้ไหมคะท่านอายุเท่าไหร่
ค่ะ
เลยนะคะ มีร้อยล้านก็ขอให้มีเป็นพันๆล้านขึ้นไปเลยนะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
เนาะไม่ทราบอายุท่านนะคะ
นะคะ ไม่ทราบ
ค่ะ
อ่าค่ะ
อืม
ก็อวยพรให้ท่านละกันนะคะ ก็คือท่านก็เมตตาทุกช่องนะคะ
ค่ะ
เนาะทุกช่องเลยไม่ใช่เฉพาะช่องอ่าของน้องมนต์นะคะ
เพียงแต่ว่าน้องมนต์เป็นสะพานบุญ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นสะพานบุญสะพานเชื่อมนะคะ
คือ รอบนี้อาจจะเป็นน้องมนต์รอบหน้าอาจจะเป็นอ่าช่องไหนก็ได้เนาะ
ค่ะ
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 ท่านเมตตาทุกช่องนะคะเนาะกะอนุโมทนาสาธุให้ท่านเจริญ
อืม
สา
รุ่งเรือง
ค่ะสาธุ
ธุนะคะ
สาธุ
สาธุนะ
จ้ะขอให้
ค่ะ
คะ
ผู้ใหญ่ใจดี
ขอให้ผู้ใหญ่
ค่ะ
สุขภาพร่างกายแข็ง
ใจดีท่านนี้นะ
อืม
แรง
คะจงเจริญ
ค่ะ
นี่นะครับเนาะ
รุ่งเรืองก้าวหน้า
ค่ะ
FC นะครับเนาะ
ในกิจการงานนะคะเนาะ
พวกเราก็รักใคร่สามัคคีกันเดินหน้าทำความ
อา
ค่ะ
ดีต่อไปให้สมกับที่ท่านเมตตาเรา
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เราก็จะพยายามทำดี
นี่นะครับ
ไม่เอ่ยออกนามนะคะ
ให้ ให้ดี
อืม
แต่เราเรียกว่าเป็น
ที่สุดนะคะเนาะ
อืม
ท่านนะคะ
ค่ะ
ก็จะรักใคร่สามัคคีกันไม่ว่าจะทำ
จ้ะที่มีความเมตตา
ค่ะ
อะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและ
นะคะ
ค่ะ
กันนะคะ
เนาะ
ค่ะ
รอบนี้เป็นน้องมนต์รอบหน้าอาจจะเป็นแม่ดาก็ได้
ค่ะ
ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เอ่อขอเปิดแมสนิดหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะน้องน้องสามณีก็น่ารักแบบนี้แหละค่ะ
ขอเปิดแมสถ่าย นี้นิดหนึ่งค่ะ ค่ะ
อืม
โอเคนะคะนี่นะคะ
นี่ค่ะปู่ก็รับรู้นะคะเนาะปู่ก็ยินดีนะ
นี่นะคะ
อื้อฮือ
ปู่ก็ยินดีรับรู้นะคะ
นี่นะคะทุกคนเนาะ
ในรำครั้งนี้นะคะ
จ้ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ปู่ก็จะอวยพรให้
สาธุทุกท่าน
น้องมนนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดี
เลย
อา
ชวน
นะคะ
ท่านนี้
นี่นะ
ชม
นะคะ
ครับเนาะ
ขอให้ท่านเมตตาทุกช่อง
คุณวรัญญา
ที่กับ
เลยนะคะ
จากพี่มนตรีชาแน
อา
อายุยืนนะ
ลนะคะ
ค่ะ
คะ
พี่มนตรีด้วยนะคะ
สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ที่ให้ความสำคัญไป
อาดอกจันพันไลค์ครับ FC ลุง
โอ้โฮ
เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะคะทุกคน
โอ้
ไป
โฮ ต้องรีบเลยเหรอ
นะคะ
รีบเลยว่างั้นเถอะ โอ้โฮ ไปรับค่ารำนะครับเนาะ อ๋อ โอ้ รับคนละพัน ละพันเนาะ
ไม่ถึง
อ๋อ เหรอ อ้าวนึก
โอ้โห
โอ้โฮ
หนูว่าจะมากู้กับพี่แดง
มากู้เลยเหรอ
เพราะว่าพี่แดงรว้ย
โอ มิ ผมว่าตอนนี้ให้กู้อยู่ แต่มันจะเป็นกับระเบิดนะ
ไม่เอาสิ
อ๋อ เหรอ
เอาแบบที่มันได้เงินอะ
อ๋อ ได้เงินก็กับระเบิด
ก็มี
สวย
นะ
ทั่วไปนะคะ
ครับผม
เอาไปกู้ที่นู่นเนาะอา
อันนี้ก็มีทั่วไปนะคะ
ครับ
เอามาแต่งเองนะคะส่วนส่วนชุดนี่ก็คือป้าหวังฝีมือป้าหวังล้วนๆนะคะ
อ๋อ โอ้ ป้าหวังเขาไม่ธรรมดานะ ฝีมือเขาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถ่ายไว้หน่อยครับผม
อ๋ออา
ชุดสวยมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ชุดงามมากเนาะ
ถ้าอยากได้ชุดงามๆก็
หนึ่ง
เออ
สามารถสั่งป้าหวังได้
สั่งป้าหวังได้เนาะ
หนึ่งสองสามโอเคครับ
อ๋อนี่นะครับเนาะอ๋อ
โอเคครับผม
ป้าหวังนี่ แน่นอนนะครับเนาะ
ก็เราได้แล้วนะ
ชุดงามแท้
โอ้โฮ เนี่ยนะครับ โอ้โฮ นี่เล่นของเลยนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศ
โอ้โฮ เล่นของเลยเนาะ โอ้โฮ เป็นไง เล่น โอ้โฮ ไปนะ โอ้โฮ นะ อ่า หมานเด้อ หมาน ๆ ๆ ๆ นะครับ หมาน หมาน ๆ ๆ ๆ หมานนะครับ โอ้โฮ นี่นะครับเนาะ หมาน ๆ เนาะ เออ ได้หมาน ๆ เนาะครับ โอ้โฮ นี่นะครับ หมาน ๆ เนาะ โอ้โฮ ฮะ หมาน ๆ ๆ ๆ นี่ ๆ ๆ ๆ ต้องทำอย่างงี้ นี่ ๆ เห็น เห็นเขาทำไหม นี่เขาทำเลย โอ้โฮ หมานเด้อเนาะ หมาน ๆ ๆ เงินหมานมานะ โอ้โฮ นี่นะครับ โอ๊ย
27 คลิปเลยครับรำไปสามเพลงนะสี่เพลงนะ
อืม โอ้ 4 เพลงเลยเนาะ โอ้ หมานเด้อนะครับเนาะ อื้อฮือ นี่นะครับ FC
พยายามหาทุกมุมนะให้ทุกท่านได้เห็น
อา นี่ครับบรรยากาศนะครับเนาะ
มันจะสวย
ก็แจกจ่ายค่าเหนื่อยกันนะครับ นี่นะครับอ๋อ
ถูกใจ FC นะครับ
นี่นะครับ
ทอนมาจับ
อา นี่นะครับ
เป็นงานวันเกิดของ FC แอดชัย
อ๋อ ก็คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องแดง ชาแนลด้วยนะครับ นะครับ ขอบคุณมากนะครับ.